วิชาพยากรศาสตร์ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเรียนรู้กันได้หรอกนะ เพราะมันจะต้องอาศัยพรสวรรค์ของพวกเธอด้วย เพราะงั้นครูจะไม่ให้เธอสอบตก ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำนายดวงชะตาชีวิตตัวเองได้ งั้นดีเลย วิชานี้กูนั่งเล่นเกมเพลิน แต่ฟังๆก็ดูน่าสนใจดีนะ วิชาพยากรณ์เนี่ย มึงก็ฟังไปแล้วกัน รู้อะไรแล้วบอกกูด้วย มาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะมาฝึกดูไพ่แห่งโชคชะตากัน ไพ่นี้มีความพิเศษคือ มันสามารถบอกดวงชะตาเธอในเร็วๆนี้ได้ นักเรียนทุกคนเดินมาหยิบไพ่จากครูกันไปคนละใบ กูหยิบมาเผื่อมึงแล้วนะ เออ เอาวางไว้นั่นแหละ ทีนี้ก็ลองเปิดไพ่ของพวกเธอ แล้วลองบอกครูสิว่าพวกเธอเห็นอะไรกัน ไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับ นั่นเป็นเพราะว่าเธอยังไม่ได้เพ่งสมาธิไปที่ไพ่ เธอจะต้องตั้งจิตให้มั่น มองลงไป แล้วเธอจะเห็นโชคชะตาของตัวเอง เพ่งสมาธิ นี่ไงเล่า ตั้งจิตให้มั่น นี่แน่พยายามมองลงไปที่ไพ่ โดน เฮ้ย มึง กูกำลังต้องการใช้สมาธิ มึงจะจริงจังไปทำไม ครูเขาก็บอกอยู่ว่ายังไงวิชานี้ก็ไม่ตก ก็กูอยากเห็นดวงชะตาตัวเองอะครูครับ ผมเห็นอนาคตตัวผมแล้ว ผมกำลังจะได้เงินแบบฟรีๆ ไอ้นั่นก็พูดไปเรื่อย
หนูเห็นแล้ว หนูกำลังจะได้สวมมงกุฎ
ไปกันใหญ่เลยทีนี้ ผมเองก็เห็น ผมกำลังจะกลายเป็นคนแก่ บ้าบอคอหอยพอก มันจะไปแก่ในเร็วๆนี้ได้ยังไงกันเล่า มึงเห็นไหมไอ้สมศักดิ์ วิชานี้แม่งโคตรมั่วเลย ถ้ามึงอยากรู้อนาคตจริง เล่นผีถ้วยแก้วยังจะชัวร์สักกว่า แต่กูอยากเห็นอนาคตตัวเองในไพ่อะ นี่คุโรบะ นายเห็นอะไรในไพ่บ้างหรือยัง ฉันเห็นว่าตัวฉันเปื้อนโคลน แล้วนายล่ะอุงกะอุงกะ อุกะอุกะ นายจะบินได้เลยงั้นเหรอ ขออนุญาตเข้าห้องครับคุณครู อ้าว พีมพิพัฒน์ไปไหนมาล่ะถึงเข้าเรียนสาย ผมไปห้องพยาบาลมานะครับ งั้นก็รับไพ่แห่งโชคชะตาไป แล้วรีบไปนั่งที่ ไหน พีมพิพัฒน์ลองบอกครูสิ ว่าเธอเห็นอะไร ผมเห็น ตัวของผมกำลังช่วยชีวิตภูวลิตนะครับ เฮ้ยมึงเมาตดแล้ว มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง งั้นครูจะให้พวกเธอ มองอนาคตกันอีก10 นาที ระหว่างนี้ ครูขอไปทำธุระก่อน มีเวลาอีก10 นาทีเอง ยังไม่เห็นอนาคตตัวเองเลย ทุกคนเมื่อกี้ฉันไปเข้าห้องน้ำมา แล้วเจอเงิน 1,000 บาทด้วย แบบนี้ซื้อขนมได้เยอะเลย เป็นไปตามคำทำนายเลย ตอนแรกสันดานบอกว่าเขาจะได้เงิน และเขาก็ได้เงินจริงๆ เฮ้ยมันแค่บังเอิญละมั้ง สันดาน ถ้านายเจอเงินของคนอื่น นายควรจะเอาไปแจ้งคุณครูนะ เรื่องอะไรล่ะ ก็นี่ฉันเป็นคนเจอมัน มันก็ต้องเป็นของฉันน่ะสิ เอาไปส่งครูเดี๋ยวนี้ ถ้าฉันไม่ไปแล้วแกจะทำไม ฉันจะไปฟ้องครู น้อยแน่ งั้นก่อนที่แกจะไปฟ้องครู ฉันขออัดแกให้เละก่อนแล้วกัน ฮึอะฮึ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  ไอ้แน่ นี่ ฟาดมันเลยสันดาน กูเชียร์มึง อะชับฮึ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  เอ๋อะไรกันเนี่ย นั่นไง กลายเป็นคนแก่ไปแล้ว ตามคำทำนายเป๊ะเลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
สวมมงกุฎจริงด้วย นี่พวกนายหยุดเถอะเดี๋ยวครูก็ดูเอาหรอก ฮึบ เอาเงินที่นายเก็บได้ไปส่งครูซะ กูยอมก็ได้ โถเอ้ย ไอ้สันดาน กูก็อุตส่าห์เชียร์ เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นภาพบนไพ่แล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย อะไรมึง ตกใจยังกะเจอผี ก็ภาพในไพ่น่ะ คือกูกำลังถูกเผา โอ้ กูก็นึกว่าเรื่องใหญ่อะไร แค่ถูกเผาเอง เฮ้ย นี่กูถูกเผาเลยนะเว้ย โอ้ย มึงก็อย่าไปเชื่อมาก มันจะมีอะไรมาเผามึงในเร็วๆนี้ได้แล้ว แต่ว่าสันดานกับสองคนนั้นก็เป็นไปตามไพ่จริงๆนะ สภาพนั้นมึงเรียกว่าเป็นไปตามไพ่เหรอ ส่วนตัวฉันเองก็ยังไม่เห็นจะจมโคลนเลย อุกะอุกะ อุงกะอุงกะก็ไม่มีทางบินได้ แล้วที่สำคัญ ไอ้พิมพิพัฒน์ไม่มีทางมาช่วยชีวิตกูได้แน่ นักเรียนทุกคนเอาไพ่มาคืนครูได้แล้ว แล้วเตรียมตัวเรียนวิชาถัดไป นี่มึง วิชาต่อไปเรียนวิชาทำอาหารหรือเปล่า มันอาจจะมีไฟก็ได้นะ วันนี้ไม่มีเรียนวิชาทำอาหาร แล้วถ้าเป็นวิชาปรุงยาล่ะ อาจจะต้องต้มยา แล้วไฟก็มาเผากูก็ได้ วิชาปรุงยาเรียนพรุ่งนี้ มึงอย่ากังวลเวอร์ วิชาต่อไปเรียนชิวๆ เราจะเรียนวิชาอะไรหรอ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชา การดูแลสัตว์วิเศษ ดูแลสัตว์วิเศษเหรอ คอยสบายใจหน่อย ไม่มีอะไรเกี่ยวกับไฟด้วย เห็นไหมบอกแล้วว่ามึงกังวลเวอร์ วันนี้ครูจะให้พวกเธอได้รู้จักกับสัตว์สุดวิเศษ แต่คงจะให้ดูในห้องนี้ไม่ได้ พวกเธอตามครูมาที่สนามของโรงเรียนแล้วกัน อยากรู้จังว่าจะเป็นสัตว์แบบไหน ก่อนที่มึงจะย้ายมา ครูเคยเอาเปกาซัสมาให้ขี่ด้วยนะ จริงเหรอ น่าสนุกจังเลย อุกะอุกะ ไดโนเสาร์นั่นมันวิชาดึกดำบรรพ์วิชานี้มีที่ไหนกันเล่า พวกนายกำลังจะเดินไปที่ไหนกันน่ะ พวกเราเรียนวิชาสัตว์วิเศษน่ะ ครูเลยสั่งให้ไปเรียนที่สนามของโรงเรียน ยังไงเย็นนี้ก็มาซ้อมกันที่เดิมด้วยล่ะ อีกไม่กี่อาทิตย์ก็ต้องลงแข่งกันแล้ว คนนั้นแหละที่เคยมาท้าแข่งวาดรูปกับกูน่ะ คนไหนวะ โอ้ นั่นเจษดา หัวหน้าห้องห้องสอง ปกติเขาก็ชอบท้าแข่งกับคนอื่นแบบนี้แหละ อย่างว่าและนี่มันโรงเรียนวัดสวนส้ม มีแต่อะไรแปลกๆ ว่าจะถามต้องนานแล้วทำไมโรงเรียนนี้ถึงต้องชื่อวัดสวนส้มล่ะ ทั้งๆที่ไม่มีวัดเลย นายเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เลยไม่รู้สินะ คือจริงๆมันหมายถึงห้องของพวกเรานะ คือยังไงหรอ ก็แต่ละชั้นปีจะมีด้วยกันทั้งหมด3ห้อง อย่างพวกเราที่อยู่ห้องหนึ่งจะเรียกว่าห้องวัด นักเรียนที่มีจิตใจดี มีคุณธรรมสูงจะได้อยู่ห้องนี้ จริงหรอ ทำไมมองหน้ากูแบบนั้น ต่อมาก็ห้องสวน หรือก็คือห้องสอง ห้องที่เจษฎาอยู่นั่นแหละ นักเรียนห้องนี้จะมีเยอะที่สุด แล้วห้องที่3ก็คือห้องส้มใช่ไหม ใช่ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นส้มหรอกนะ ว่ากันว่ามันเคยเป็นอย่างอื่นมาก่อน เป็นอะไรหรอ ไม่มีใครรู้ เรื่องนี้เป็นความลับที่ไม่มีบันทึกที่ไหนบอกไว้เลย รู้แค่ว่าโรงเรียนเปลี่ยนมันให้เป็นส้ม แล้วนักเรียนห้องนี้เราก็แทบไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ เหมือนเป็นห้องปริศนานะ ขนาดช่วงกีฬาสียังไม่เคยเห็นเด็กห้องส้มเลย โห ในโรงเรียนนี้ยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะเลยแฮะ นักเรียนทุกคนถึงเวลาที่ครูจะให้พบกับสัตว์สุดวิเศษ จะเป็นตัวอะไรนะ ต้องน่ารักแน่ๆเลย มันคือ มังกร มังกรเหรอ มึงไม่ต้องห่วง พันนี้มันพ่นไฟไม่ได้หรอกมั้ง มังกรพันอิลดาเก้เป็นมังกรที่สามารถพ่นไฟได้ พ่นได้ก็พ่นไม่แรงหรอกมั้ง พลังไฟของมันสามารถย่างสดเหยื่อได้ภายในพริบตา แต่นี่มันตัวนิดเดียวเอง ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ความพิเศษของอิลดาเก้คือ มันสามารถขยายร่างได้ ตายแน่ๆ แต่ไม่ต้องกลัวไปนักเรียน มังกรสายพันธุ์นี้จะขยายร่างก็ต่อเมื่อมันถูกโจมตีเท่านั้น ปกติมันจะกินแต่กระต่าย พวกเธอไม่ใช่เหยื่อของพวกมัน เพราะงั้นถ้าเธอไม่ทำอันตรายมัน มันจะไม่ทำอันตรายกับเธอ และว่ากันว่าการได้ลูบหัวอิลดาเก้จะทำให้โชคดี วันนี้ครูเลยจะให้พวกเธอลองลูบหัวมังกรกัน ลูบหัวมังกรเหรอ ไม่เอาหรอก วิชานี้กูยอมโดดเรียนดีกว่า เฮ้ย มึงไม่ได้ยินเหรอ การลูบหัวมังกร มันทำให้โชคดีขึ้นด้วยนะ ถ้ามึงหนีไป บางทีมึงอาจจะไปโดนย่างสดที่อื่น แต่ถ้ามึงลูบหัวมังกรนี่ มันอาจจะเพิ่มโชคให้มึง แล้วทำให้มึงไม่ต้องถูกเผาก็ได้นะ ที่ภูวริศว่ามาก็จริงนะ อีกอย่างมังกรตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียวเอง ถ้าเราไม่ทำร้ายมัน มันก็ไม่ทำร้ายเราหรอก งั้นมาเริ่มกันเลย ใครจะเป็นผู้กล้าออกมาลูบหัวมังกรคนแรก ผมเองครับ ดี ทีนี้ก็เข้ามาใกล้ๆ จำไว้ว่าอย่าทำร้ายมัน แค่ลูบมันเบาๆ ได้ครับ เจ้าเด็กน้อย ฉันมาดีนะ ฉันไม่ได้ทำร้ายแก เก่งมาก พวกเธอปรบมือให้เพื่อนด้วย ทีนี้นักเรียนที่เหลือต่อคิวกันเข้ามา ไอ้สมศักดิ์มึงไหวปะเนี่ย ไหว นายแค่ลูบมันเบาๆ ฉันกับอุงกะอุงกะลูบมาแล้ว ชิวมากเลย ได้ จะลองดูนะ เจ้ามังกรน้อย แกจะไม่ย่างสดฉันใช่ไหม ฉันแค่จะลูบหัวเท่านั้นนะ ฉันจะไม่ทำร้ายอะไรเลย เวรแล้วไง นักเรียนทุกคนวิ่ง วิ่ง คุโรบะ อุกะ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  อุกะอุกะอุกะเฮ้ย อุกะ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  แย่แล้วทีนี้ มังกรนั่นพาอุงกะอุงกะขึ้นไปบนฟ้าแล้ว พวกเธอสองคนน่ะรีบไปหาที่หลบก่อนครูจะต้องยิงยาย่อขนาดใส่มัน แต่มันอยู่บนฟ้าเลยนะครู จะยิงโดนได้ไง อิลดาเก้ชอบกินกระต่าย เราต้องมีเหยื่อล่อ เจ้ามังกร ลงมานี่สิ มากินกระต่ายสุดอร่อยนี่ ไม่อยากจะเชื่อว่าครูมีชุดกระต่ายเตรียมมาด้วย นั่นไง มันพุ่งมานู่นแล้ว นาย รีบหนีเร็ว ชุดนี้มันเถอะทะโว้ย กูวิ่งไม่ได้ จังหวะนี้แหละ ไม่ พัวลีด อุกะอุกะ อะไรกันเนี่ย พวกเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม รีบพาเพื่อนของเธอไปห้องพยาบาลเร็ว1 ชั่วโมงผ่านไป ทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม ใช่ เห็นว่าครูให้มังกรกินยาถ่ายเข้าไปแล้ว เลยช่วยคุโรบะออกมาได้ แต่ว่าขี้เต็มตัว ส่วนอุงกะอุงกะก็ไม่เป็นไร ที่หนักสุดน่าจะเป็นไอพิมพิพัฒน์ภาพยังติดตากูอยู่เลย แต่ว่าทุกคนก็เป็นไปตามคำทำนายทั้งนั้นเลยนะ พิมพิพัฒน์ก็ช่วยชีวิตมึงไว้ อุงกะอุงกะก็บินบนท้องฟ้า ส่วนคุโรบะก็ตัวเปื้อนอือมังกร เหลือแต่กูที่ยังไม่ถูกเผา จริงด้วย งั้นรอกูแป๊บ ไปทำอะไรมาหรอ ก็ไปซื้อไฟแช็กมาไง มึงจะเอามาทำอะไรอ่ะ ก็เผามึงไงเล่า เฮ้ย ไหนบอกเราเป็นเพื่อนกันไง ทำไมจะต้องมาเผากูด้วย ก็เพื่อนกันนะสิ กูถึงจะเผามึงเนี่ย อ้าวเสร็จแล้ว อะไรอ่ะ ก็กูเผามึงไปแล้วไง เมื่อกี้กูเอาไฟแช็กไปลนมึงแวบนึง แบบนี้ก็เท่ากับว่าคำทำนายได้เกิดขึ้นแล้ว มึงจะได้ไม่ต้องกลัวแล้วไง มีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย สรุปก็คือคำทำนายที่ว่ากูจะถูกเผา คือมาถูกมึงเผานี่เอง ขอบใจมึงมากนะ สมศักดิ์ มึงเห็นลุงคนนั้นไหม ได้ข่าวว่าเขาชอบชวนนักเรียนเล่นเกมอะไรแปลกๆ จะลองเดินไปดูหน่อยไหม เอาดิ สนใจเล่นเกมกระดานพิศวงไหม โปรดติดตามตอนต่อไป การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็น กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ